การบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม รับชำระหนี้ตามกำหนดนัดที่ บจก.ไทยเทรดดิ้ง นัดไว้ตามใบวางบิล บริษัทออกใบเสร็จรับเงินให้ลูกหนี้ รับชำระเป็นเงินสด เมื่อเข้าที่หน้าโปรแกรมแล้ว เลือกระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้า อาร์ ไอ ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้ระบบเป็นตัว running ให้นะคะ ส่วนวันที่เอกสารคือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี ห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ใส่จุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ ตามโจทย์คือบจก.ไทยเทรดดิ้งนะคะ เราเลือกเลยค่ะ จากนั้น ที่ช่องค้นใบวางบิล เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ มาที่ช่องเลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกเลขที่อ้างอิงตามที่โจทย์กำหนดนะคะ เอส แอล ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นยอดสุทธิคือ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดหกศูนย์ นะคะ จากนั้นเรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ด้วยการเดบิตเงินสด สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดหกศูนย์ เครดิตลูกหนี้การค้า สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดหกศูนย์ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เรายังไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ ค่ะ การบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ